การเข้าร่วมโครงการห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลวังม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวเนติกาญจน์ ปักษาศร ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ส่งเสริมสื่อเทคโนโลยี สร้างกวีน้อย ตามรอยห้องเรียนคุณภาพ องค์ประกอบที่ 1 ครูเป็นครูมืออาชีพ ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมกระบวนการคิดและปฏิบัติ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการบริหารจัดการชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก มีการวัดประเมินผลด้วยวิธีการที่เป็นระบบ มีการนำการวิจัยมาพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข มีความกระตือรือร้นในการเรียนและร่วมกิจกรรม มีความกล้าแสดงออก สามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมและความรู้ใหม่ สามารถวิเคราะห์ วิจารณ์ แสดงความคิดเห็นได้ สามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ตัวสุดท้ายคำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3และจะสัมผัสอีกครั้งหนึ่งกับคำที่3ของวรรคที่4ค่ะจะมีสัมผัสตรงวรรคที่4คำสุดท้ายกับวรรคที่6คำสุดท้ายค่ะตรงนี้จะเป็น สัมผัสวรรคที่ห้า
ระหว่างบทใช่ไหมคะ อันนี้ให้สัมผัสระหว่างบทนะลูกนะ
ค่ะ มันจะมีสัมผัสของวรรคที่ห้ากับวรรคที่หกนะคะวรรคที่ห้าคำสุดท้าย
อันนี้ก็คือจะขึ้นเหมือนเดิม
ค่ะจะขึ้นเหมือนเดิมในแต่ละวรรค
ในแต่ละวรรค องค์ประกอบที่ 3 ผู้บริหารเป็นผู้บริหารมืออาชีพ สร้างความตระหนัก ร่วมวางแผนและสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน กำกับติดตามการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพ นิเทศภายใน มีส่วนร่วมปรับปรุง พัฒนาห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 4 ผู้สนับสนุน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามอบนโยบายและให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบในการใช้งบประมาณห้องเรียนคุณภาพ ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง สร้างขวัญและกำลังใจ ผู้ปกครองชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนห้องเรียนคุณภาพตอนภาครัฐ ภาคเอกชนให้การสนับสนุน องค์ประกอบที่ 5 ห้องเรียน สภาพห้องเรียนสะอาดเป็นระบบ มีสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการไพโรจน์เงินวิเศษ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ในการจัดทำคลิปวิดีโอในครั้งนี้